สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนนะคะ มื้อนี้เราก็มาพบพ้อกันอีกแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวแพรวก็พาพี่พาน้องมาขึ้นโคกเก็บเห็ดคือเก่าแล้วเนาะค่ะ ก็บ่ได้มีหยังมากมายหรอกค่ะพี่น้อง มื้อนี้คนก็หลายคือเก่าละค่ะ เนี่ย ก่อนเข้ามาสาวแพรวก็ได้แหน่จักหน่อยแล้วเนาะค่ะ ก็เป็นเห็ดก่อเห็ดรวมละค่ะพี่น้อง แต่ก็บานเนาะค่ะ มันอยู่ใกล้รถโพดก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งซ้ำค่ะ เอ้า พุ้นนะคะ ก็ไปลุ้นไปตามกันเรื่อยๆ อยู่ข้างในพุ้นเนาะค่ะพี่น้อง ไปค่ะ เสียงรถมาอีกแล้วค่ะ โอ้ย หลายคักค่ะ มาหาไผหามันเนาะค่ะ หมานไผหมานมันละมื้อนี้ สองตุ่มงามเลยค่ะพี่น้อง ผึ้งขาลายค่ะ เอ้ย ขาขนค่ะพี่น้อง สองดอกค่ะ เห็ดหน้างัวค่ะ กินได้เด้อค่ะพี่น้อง แซ่บอยู่ค่ะ รสชาติคือกันละค่ะกับเห็ดหน้าขาว เห็ดกออีกจุ่มหนึ่งค่ะ พี่ เบิ่งเห็ดผึ้งดอกนี้ค่ะพี่น้อง เห็ดผึ้งขาคนเนี่ยนี่ค่ะ ดอกมันแข็งๆอยู่เลย นี่ขามันอยู่ไสล่ะค่ะ บุ้ย นี่ค่ะ เห็ดผึ้งแดงค่ะ ดอกหนึ่ง เห็ดหน้าแหล่ค่ะพี่น้อง เฒ่าบ่ดอก บ่เฒ่าค่ะ แต่ดอกนี้หันเฒ่า <laughs> เฒ่าบ่ได้ซ้ำ เห็ดผึ้งค่ะ ผึ้งขมเนาะค่ะ เห็ดผึ้งค่ะ เห็ดผึ้งแดงมางามเลยค่ะพี่น้อง ดอกหนึ่งค่ะ เห็ดกออีกดอกหนึ่งค่ะ หน้าแหล่ใหญ่ดอกหนึ่งค่ะ เห็ดผึ้งเหลืองค่ะ นี่ดอกหนึ่งเด้อค่ะ อันนี้ดอกหนึ่ง <laughs> เห็ดกอค่ะพี่น้อง บานเปิ้งเคิงดอกบักใหญ่ค่ะ เมื่อวานนี้มันคือสิเป็นตูมอะค่ะ แต่มื้อนี้บานซ้ำ บ่เห็นเนาะค่ะ บ่ได้ย่างขึ้นมาพี้ นี่ค่ะอีกดอกหนึ่ง โอ้ย ดอกนี้อย่างงามเลยค่ะ เหลืองๆ ค่ะ เห็ดถ่านค่ะพี่น้อง น่ะ เสียงคนเอิ้นกัน แตกแซวๆ เห็ดกอค่ะ แหล่ใหญ่ค่ะ โอ้ หัวมันเกิดลงสักขี้ดินเนาะค่ะพี่น้อง มันเลยเป็นแบบนี้ โอ้ อันนี้สองดอก อันนี้เห็ดกอเด้อค่ะ เห็ดกอ เห็ดกอ หน้าแหล่ใหญ่ค่ะพี่น้อง บานเปิ้งครึ่งเลยนะคะ นี่จ้าพี่น้อง อันนี้เห็ดตะเบียเด้อค่ะ นี่เห็ดตะเบียมันสิมีหนา เป็นจุดเป็นจุดอยู่ค่ะเนี่ย ขาวๆ เวลาเราขวดออกติดอันนี้เลยค่ะเนี่ย นี่ค่ะ อันนี้คือเห็ดตะเบียเด้อค่ะ มันสิบ่มีโบกคือเห็ดละโงกเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าเห็ดละโงกมันจะมีโบกหนาจะเรียบค่ะ เนี่ย บางอันก็คล้ายๆ เห็ดละโงก แต่ว่ามันก็บ่แม่นเนาะค่ะ อันนี้ก็บ่แม่นอยู่แล้วเนาะค่ะ เป็นเห็ดตะเบียเนาะ นี่แหละค่ะ เพื่อพี่น้องอยากมาเก็บแล้วก็บ่ฮู้จักเห็ดเนาะค่ะ แล้วสาวแพรวก็บอกพี่บอกน้องได้ส่ำนี้เนาะค่ะ ก็ไปลุยต่อหาต่อเนาะค่ะ หรือว่ากลับบ้านใดก็ไปลุ้นไปตามกันคือเก่าค่ะ ไป มาเลยไง จูบงามๆ เลยค่ะ นี่ก็แม่นค่ะ จ้าพี่น้อง ก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของสาวแพรวแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้สาวแพรวก็มีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าค่ะ กับบ่าวอีทเนาะค่ะ สิเป็นเห็ดรวมคือเก่าละค่ะ เป็นเห็ดเผิ้ง เห็ดกอ เห็ดละโงก เห็ดหยังหลายๆ อย่างนะคะพี่น้อง เห็ดหน้าขาวหน้าแหล่ค่ะ เห็ดถ่าน นี่ค่ะ ของบ่าวอีทเนาะ อันนี้ก็ของสาวแพรวค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ 10 โมงกว่าๆ นะคะพี่น้อง ก็ได้เวลาลงของสาวแพรวแล้วนะคะ สาวแพรวก็สิไปหาขายของต่ออีกแล้วค่ะพี่น้อง ก็เลยต้องได้ฟ้าวลงแหน่จักหน้อยนะคะ มื้อนี้ก็ถือว่ามีความหมานหลายเติบคือเก่านะคะ ก็เต็มกะต่าเลยค่ะ ถึงสองบ่เต็มก็เหลือน้อยนะคะพี่น้อง <laughs> เอา สำหรับคลิปนี้สาวแพรวก็สิพอไว้ส่ำนี้ละค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนำแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ